ตำกุ้งสดหอยแครงค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บๆนำกัน มีปิ้งไก่นำเด้อค่ะ อืม หิวข้าว ค่ะกินข้าวตั้งแต่ เก้าโมงค่ะทุกคน แม่ค้ามาเลยค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ ไม่ใส่ไก่น้ำเด้ออืม ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวดเดียวเลย อืม อืม อันมันป่านะคะ ผักกาดแก้ว อืม ไก่ย่างวิเชียร ซื้อตั้งแต่ไก่หวนๆพุ่นเด้อค่ะทุกคน หาตำบักหุ่งแซ่บ จนใจเย็นเบิด <laughs> เพิ่นเปิดขายเที่ยงไหมคะ ไก่ย่างวิเชียร ซื้อตั้งแต่ไก่หวนๆพุ่นเด้อค่ะทุกคน หาตำบักหุ่งแซ่บ จนใจเย็นเบิด <laughs> เพิ่นเปิดขายเที่ยงไหมคะ ของแซ่บเนาะดนเราก็รอตอนแรกเราว่าเราสิตำเอง ขี้คร้านไหมคะ ซื้อเอานี่แหละ ง่ายดี อืม อืม หอยแครง ใส่ไก่เนี่ย ไม่ได้กินโดนเติบเนาะค่ะเนาะ หากินยากเลย ปิ้งใส่ ไม้ละสิบบาท <laughs> มันต้องปิ้งไก่หน้าโรงเรียนนะคะเนาะ อืม